อ่าฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมอ๊กในเกม Pangya คลิปที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับผมกับ Third Challenge Remove แก้ผ้าเล่นนะครับสนาม Eastern Valley ครั้งนี้จะมาเจอกับตัวละครฮานะคลาสสิกนะครับผมก็ สนามนี้จะเป็นเป็นสนามที่ เป็นสนามครบรอบวนตัวละครนะเพราะมันจะครบตัวละครสนามนี้พอดี นะครับผมเอออีกไม่กี่สนามแล้วผมก็จะเล่น challenge นี้วนจนครบสักทีหนึ่งนะครับเพราะ challenge นี้ก็ถือเป็นอีก challenge หนึ่งที่ยากมากๆแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ได้เล่นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเพราะผมต้องดู ต้องดูอะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผม การจัดยาสนามนี้ เหมือนจะต้องเอายาสปินไปด้วยมั้งเพราะมันจะมีอยู่ บางหลุม ต้องเพิ่มระยะอย่างมากเลยเพราะไม้ผมสั้นด้วยไงไม้แค่นี้เองสองห้าสี่ นะครับมันค่อนข้างจะยากลำบาก แล้วสนามนี้ มันมันมีบางหลุมที่ระยะมันไกลด้วยไงเนี่ยแหละนี่แหละปัญหา ก็ไม่รู้ผมจะเอาตัวรอดจากไอ้หลุมพวกนั้นได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลย ดูหลุมแรกๆโอ้โห มาถึงพี่จัดหลุมนี้ให้ผมเลยเหรอ ผมอยากจะวอร์มก่อนไงเรื่องของเรื่อง เพราะว่าเนี่ยนี่เป็น หนึ่งหลุมที่ผมเล็งเอาไว้ว่าต้องระวังตัวเอง จะมีหลุมเจ็ด หลุมสองนี่หลุมหนึ่งหลุมสอง แล้วก็หลุมหลุมเก้าเนี่ยประมาณสามหลุมเนี่ยที่ผมที่ผมต้องหมายหัวเอาไว้เพราะมันเป็นหลุมที่ค่อนข้างจะยากมาก ถ้าเกิดเล่นเล่นปกติอ่ะไม่ยากหรอกมันก็ยังพอถูๆไถๆไปได้แต่สภาพนี้สิ น่าเป็นห่วง โอ้โหแล้วผมต้องกลับมาเล่น แบบเร็วๆอีกแล้วเหรอเนี่ย ครั้งที่แล้วนี่ดูสบายไปเลยอ่ะแถบใหญ่ โอ้ย ใจสั่นมากช็อตแรกเนี่ย เพราะว่าช็อตเนี้ยถ้าเกิดตีไม่ติดเนี่ย มันอาจจะโค้งไป เข้าบ้านหรือแม้ก็ชนหน้าผาแล้วลงน้ำไปเลยอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสได้ทั้งคู่ น่ากลัวหลุมนี้น่ากลัว แต่ยังดีที่ยังอุตส่าห์รอดมาได้เนี่ย ไม่งั้นละเรื่องใหญ่เลยนะ ประมาณไหนดี ปิ้ง ปิ้งโอเค ผลบอกว่าโค้งไปฮึบ เอ้ยอุ้ยเหมือนไม่ on green หรือเปล่าโอเคยัง on อยู่ ผมอาจจะตีเบาไปนิดนึง พื้นก็สูงอยู่ในหญ้าด้วย ตีแค่นั้นมันจะไปถึงอะไรวะ แต่ลึกๆแล้วผมก็เผื่อเผื่อพลาดอะสปินไม่ติดไง มันจะได้ไหลยาวไปหน่อยแต่ว่าคงจะไม่ออกกรีนผมเล็งๆไว้แล้ว แต่ลืมนึกถึงระยะด้านหน้าเนี่ย ก่อนถึงกรีนดีนะมันไม่ตกน้ำนะ เอาละหลุมนี้ผมผมเอาตัวรอดได้ละ โชคยังดี หลุมสิบหกนี่ก็ถือเป็นอีกหลุมหนึ่งที่ผม มักจะยิงเล่นเป็นประจำ สักหน่อยไหม ลมสวยทั้งที โอ้ยยา เริ่มแล้วอ่ะเริ่มเริ่มแล้วอ่ะ ปกติ ปกติผมจะมีนิสัยชอบรีบกดมากกว่านะแต่ แป๊กออกข้างซ้ายนี่ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ปกติจะข้างขวาค่อนข้างมาก บ่อยกว่า ขอสักทีนึงแล้วกันนะโอ้ช่วงนี้ต้องใช้ยาหมดเลยเหรอ แล้วก็เก็บเกรดไว้หลุมสองอ๋อโอเค เก้าหลุมหลังอืมไม่น่ามีปัญหา ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง พื้น พื้นไปทาง ขวานิดนึงเปล่าอ่ะ น่าจะนะนิดนึงนิดนิดนึงจริงๆนิดมากๆไม้หนึ่งได้ป่าวะเนี่ยระยะเนี้ยได้ไหมปิ้งโอเคได้อยู่ หนึ่งแปด สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด ห้า สอง สี่ ห้า แถวแถวนี้แหละ ประมาณเอานะมาเรามาลุ้นกันดีกว่ามาได้ไหม เอ้ยอันอันเมื่อกี้ไม่น่าถึง เดี๋ยวนะผมผมขออีกทีนะผมมันมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นมาในหัว ปึ๊บ ปึ๊บ อืมโอเค ลองดูลองดู ปิ้ง เออหวดปึ้ม เฮ้ยลงด้วยลงด้วยลงด้วย ปาบเรียบร้อย แต่เกือบเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผม ที่ผมบอกว่าไม่มั่นใจเมื่อกี้ก็คือผมรู้ ผมรู้สึกว่ามันมากไปอ่ะ แล้วก็จริงๆด้วยผมเมื่อกี้ผมเข้ามานิดนึงมั้ง อ๋อหลุมนี้ก็พอมีลุ้นอีกหลุมนึงเหมือนกันเอาแล้วว่ารอบนี้ดวงมาดวงมา ระยะนี้ ไว้ค่อยมาตอนคิดเสร็จได้ไหมเนี่ยลมเนี่ย ยังไม่พร้อมเลย แถวๆนี้โอเค ปึ๊บเพิ่มนิดนึง แต่ มันอาจจะไม่ลงนะผมก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากอะไรขนาดนั้น ก็ ก็แค่เล่นตามหน้าที่นะครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไร โอ้นี่แรงแรงแรงเกินมาก สองหกสี่นะเกินไปมากเลย มันก็จริงอยู่ที่คติประจำใจผมคือเกินได้แต่อย่าขาดแต่เกินมากไปก็ไม่ดี ฟึบ โอ้ ได้ปะวะ เอ้ย เกือบไม่ติดปังเอาลงด้วยลงด้วยลงด้วย ได้โฮอินวันมาเพิ่มอีกหนึ่งหลุมแล้ว อ่ะรอบนี้เปิดตัวได้สวย ลมค่อนข้างง่ายด้วยแหละไม่ใช่อะไร แต่มันก็ต้องมาลุ้นอีกชั้นหนึ่งตรงที่ตีติดปังเนี่ยแหละ โอ้โหหลุมนี้หลุมนี้น่าจะไม่แล้ว ไม่น่าแล้วหลุมเนี้ย ไม่น่าได้แล้ว ออกไปหนึ่งใช่ไหม เจ็ดสามแปดฟึบฟึบฟึบนิดนึง ผมพอจะได้แรงละ พอจะได้แรงละเหลือขยับ แล้วก็ตีติดปังเท่านั้นเองแต่หลุมนี้ มีโอกาสไม่ลงค่อนข้างสูง เพราะไม่ได้มั่นใจเลยลมแรงมาก อือหือแล้วเป็นองศาเฉียงด้วยไม่ค่อยถนัดด้วยสิ เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปเนอะ อยากได้องศาเมื่อกี้แรกๆเลยนะ ฟึบ โอ้ เดาเลยแล้วกัน เออหวดปึ้ม เฮ้ย <laughs> ทีมั่วเลยนะเมื่อกี้ ผมขยับมั่วเลยนั่นน่ะ ประมาณเราเลยอะ อะไรวะ แม่งลงเฉยซะงั้นอะ โอ้พระเจ้า เมื่อกี้ขยับปุ๊บผมเดาเอาแล้วผมเลงเลยอะ บังเอิญลงซะอย่างนั้น โอ้โหรอบนี้ดวงมาจริงๆหลุมนี้ลมสวยอีกแล้ว ผมว่าจะเก็บเกรดไว้เล่นหลังๆนั้นเนี่ยคงไม่มีไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นแล้ว ไหนๆก็เต็มที่ซะขนาดนี้ มันก็ต้องเอาแล้วอะลมสวยขนาดเนี้ย จะปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอ อืมโอเคค่อนข้างจะจับจังหวะได้แล้ว แรกๆนี่ก็เสียวอยู่เหมือนกัน แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันจะไปตายตอนจบทุกทีเลย ระยะอืมได้อยู่ โอเค เรามายิงกันต่อเกตไม่ได้ด้วยนะ ไม่ได้เกตด้วยโอ้ยิงยิงจนยาจะหมดแล้วอะ เปลืองมากเลยว่ะรอบนี้ สามห้าสามเจ็ด อืม สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด ห้าเจ็ด สี่ แถวแถวนี้มั้ง โอเคปึ้ม ป๊าดยังจะลงอีกหรือ ส่วนใหญ่จะเดาทั้งนั้นเลยเนี่ย เดาปนความไม่แน่ใจ โอ้โหรอบนี้ดวงมาจริงๆผ่านไปห้าหลุมลงไปแล้วสี่ โอ้แต่หลุมนี้หลุมนี้ก็ไม่น่าละอันนี้อันนี้แรงเกินแรงเกิน มั่นใจมั่นใจแรงเกินแรงเกิน ห้าเป็นสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้า สี่ห้าปึ๊บห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ใช่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ สักแป๊บหนึ่งนะ สอง ผมเบอร์อะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย มัวแต่ไปตื่นเต้นมากไปหน่อย หนึ่งสองสามสี่ อืมผมว่าผมได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดาอีกแล้วอ่ะเหมือนเดิมเหมือนที่มันผ่านมา เดาจริงอะไรจริง ตะปิ้งผมไม่ใช่อันนี้เบาๆ เฮ้ยหัวปึ้ม มันไม่แล้วล่ะ <laughs> มันมันคงไม่มี มันคงไม่มีโชคอะไรซ้ำซ้อนขนาดนั้น อันนี้แรงอันนี้ลมแรงเกิน เล็งยากนิดหน่อยแต่ก็เกือบเกือบ ถ้าเกิดขยับมากกว่านี้นะมีลุ้นซวบลงไปอีกหลุมหนึ่ง อ่าได้มาสี่หลุมนี้ก็โอ้ยผมว่าก็เกินคาดแล้ว เหลือเชื่อมากโดยเฉพาะหลุมสิบห้าเนี่ย เพราะหลุมอื่นๆมันก็ลมง่ายอยู่ เฮ้ยผมไม่อยากยิงแล้วนะ ยาเหลือแค่นี้โอ้โหสิ้นเปลืองมากอะ หลุมนี้ผมสละละกันนะ ไม่เอาแล้วพอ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 ก่อน ไปเอาหลุมที่มันต้องเอาตัวรอดดีกว่า เก็บเกรดไว้ก่อน ซึ่งหลุมสองเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วมันจะรอง่าผมอยู่ แล้วก็เดี๋ยวมีหลุมหลุมเก้าเอาหลุมเก้าอีกอีกค่อนข้างไกลไม่น่าเป็นไร ช่วงนี้ก็แวะ แวะพักเก็บเกรดบ้างอะไรบ้างนะครับผมโอเคเนอะ ช่วงนี้ กิจกรรมปังย่ารียูเนียนเล่นกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมเองแล้วก็ วันเนี้ยณวันที่ผมเล่นเนี่ยเพิ่งจะได้ วันที่สิบหก เพิ่งจะได้สิบหกนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่คนอื่นน่าจะไปประมาณสิบแปด สิบเก้าแล้วมั้งเพราะว่า ผมไม่ว่างเล่นอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับผมก็เลยได้ได้เท่านี้แต่ว่ากิจกรรมมันยังไม่ไม่ได้หมดเร็วๆนี้นี่เนาะยังไงก็คงทันอยู่แล้ว ด้วยพลังของผู้เล่นเก่านะครับวันละหนึ่งแมตช์อันแสนสบายของเรา อือหือ มันช่างยั่วยวนอะไรเช่นนี้ วันละแมตช์นะครับผมขนาดวันละแมตช์แต่บางวันผมยังไม่ไม่ว่างเล่นด้วยยังไม่ว่างเล่นเลยคิดดู เนื่องด้วยว่ามันต้องไปถ่ายเกมอื่นด้วยอะไรด้วยเงี้ยแล้วมันมันก็หมดแรงพอดี ก็เลยเอาปล่อยๆกันแล้วกันเพราะว่ามันมันไม่ได้บังคับให้ต้องเล่นต่อเนื่องกันนี่เนาะ ถ้าเกิดเล่นต่อเนื่องนี่ตายตายแน่ๆผม หลายคนก็คงจะเล็งของที่ตัวเองต้องการเอาไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ ส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกเมื่อในคลิปที่แล้วก็คงจะ ปีกน้อยๆธรรมดานะครับไม่ได้ซีเรียสมากมาย น่าจะน่าจะออกข้างนี้นะพื้นอ่ะ ห้า ปึ๊บ ประมาณนี้มั้งโอเค เออโอ้รอบนี้ก็ติดปังบ่อยอุ้ย ล้มหนึ่งพื้นเรียบๆยิงไม่ลงเหรอเนี่ย โอ้ผมให้น้อยไปเหรอ อาจจะใจร้อนไปหน่อยนะ เพราะเมื่อกี้องศามันเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ผมไปไปเบอร์ไปเล็งองศาเก่าหรือเปล่าวะเนี่ย อาจจะลืมตัวรู้สึกมึนงงแล้วตอนนี้ หลุมสองนี่แหละหลุมแห่งนรกมาถึงแล้ว ก็ยังไงก็ คนที่เป็นกรุ๊ป A ก็สู้ๆเนาะกรุ๊ปอื่นผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เขามีกำลังใจวะ เพราะเป็นผมผมก็คงไม่มีกำลังใจเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ผมบอกได้เลย คงต้องงัดนมแดงออกมาใช้ซะแล้วสิ เพราะว่าเผื่อช็อตสองมันมีอะไรพลาดก็จะได้แบบ อัดยาสปินเข้าไป อืม เออแปลกว่ารอบนี้ติดติดบ่อยมาก ทั้งทั้งที่แบบ มันไม่น่าจะเป็นอะไรแบบเนี้ย แต่แต่ไม่แป๊กก็ดีแล้วไม่ไม่แป๊กก็ดีแล้วดีแล้วอย่าเลย เหมือนจะไม่ถึง ใช่ไม่ถึง ไม่ถึงจริงๆ สองหกเก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้า ขาดประมาณหกเจ็ดหลามั้ง เท่าที่ดูนะประมาณเจ็ดเจ็ดหลา ได้ป่าวะเออปึ้งโอ้ไกลกว่าที่คิด อาจจะเป็นเพราะตีแรงแม็กซ์ด้วยแหละมั้ง เอาละหลุมนี้ผมรอดเอาตัวรอดมันมาได้แล้ว เหลือหลุมอะไรนะหลุมเก้าป่ะ ที่ผมยังห่วงอยู่เหลือเหลือหลุมเก้าใช่ไหม เจ็ดกับสองผ่านไปแล้วโอเคเหลือเหลือหลุมเดียว เก็บเกตครับเก็บเกต อัดอัดยาสปินหลุมนั้นไปเลย ผมขอใช้ไม้ที่คอนช้าๆหน่อยก็แล้วกันนะ ปิ้งโอเค เหลือหลุมเหลือหลุมให้เก็บเกต ยังมีค่อนข้างเยอะนะเนี่ย หลุมห้าสิบเจ็ดเนี่ยจะมีหลุมสิบเจ็ด สิบเจ็ดกับสิบสี่ที่ผมพอจะยิงเล่นได้ แต่ว่าคงไม่ได้ยิงเล่นทั้งสองหลุมหรอกเพราะ ดูสภาพแล้วไม่น่าจะพอ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า แต่ถึงแม้ว่าใจจริงจะอยากมากแค่ไหน นี่ไงเอาแล้วมันมันเริ่มกลับมาแล้ว เราแป๊กตามลมด้วยน่ากลัวด้วย อย่านะอย่าออกกีนะอย่านะอย่านะเบรกก่อนลูกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน นี่แหละมันเป็นนิสัยเสียของผม เพราะว่าปกติก็ ชินแต่เล่นคอนช้าๆไง พอแบบพอมาเจอคอนเร็วๆปุ๊บมันมันเหวอเลยนะ มันก็เลยรีบชอบรีบกดอย่างที่เห็น เอาละอาการเริ่มออกแล้วแรกๆก็มันก็กำลังดีๆอยู่นะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถอะ ขอให้แคล้วคลาด <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยอะ อืมจำจังหวะนี้ไว้อย่าอย่าเสียจังหวะเด็ดขาด เรายังมีหลุมอันตรายที่เราเล็งเอาไว้อยู่ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งเกตแล้วใช่ไหม เนี่ยเนี่ยช่วงประมาณ สามสี่ หลุมเนี่ยอาจจะได้ยิงเล่นหลุมหนึ่ง สิบสองไม่รู้จะได้ยิงเล่นหรือเปล่านะ แล้วก็หลุมสามหลุมโฮปิดท้ายเลยโอเค จะพยายามแล้วกันนะ อืมถ้าสปินไม่ติดในชีวิต ชีวิตเปลี่ยนแน่ๆอ้าวเฮ้ย ลงเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห โคตรบังเอิญอ่ะ โอ้โห ถึงแม้อาจารย์อูเกจะบอกว่าเรื่องบังเอิญไม่มีจริงก็ตาม หลุมสิบเจ็ด ฝนตกหลุมสิบสี่ทางนั้นผมเก็บเกตไว้รู้เล่นหลุมหน้าเลยแล้วกันนะ อาจารย์อูเกได้บอกไว้เรื่องบังเอิญไม่มีจริง นั่นไงเอาแยะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเป็นเอาตอนนี้สิ เรายังมีหลุมน่ากลัวอยู่นะแล้วแล้วหลุมเก้านี่ไม่ได้นะหลุมเก้าเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ อย่าเพิ่งเสียจังหวะตอนนี้สิ เออว่าแต่ทำไมมันไม่เอาหลุมเก้ามามาตั้งแต่แรกๆวะเนี่ย เออไม่สิมันจะ มันต้องมาช่วงกลางๆถึงจะโอเค คือแบบ มาเร็วไปเหมือนหลุมเจ็ดก็ไม่ดีอ่ะอันนั้นมันยังไม่ได้วอร์มมันยังไม่ยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเกตก็ไม่มีด้วยเริ่มต้น ปึ๊บปึ๊บ เอาละตอนนี้ อย่าอย่าพลาดอย่าเสียเด็ดขาด อุตส่าห์ฟุกมาเพิ่มอีกหลุมนึง พอเมื่อกี้มันก็ลมตรงด้วยผมก็ตียัดยัดเอา เผื่อฟุกดันฟุกจริงๆซะอย่างนั้น หลุมสิบสี่ฝนตกเอาสักหน่อยแล้วกันนะโอ้โหตัดลม อุบาทจนทุเรศเลยอะ ไม่ได้มีความสวยงามใดๆใดๆทั้งสิ้น ไม่มีตรงไหนน่าวางเลยจริงๆ ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยแถวๆนี้แล้วกันนะ คือเอียงไม่เอียงไม่สนแล้วว่าตอนนี้ ยังไงก็ได้ อยากลองยิงเล่นดูอะ แต่จะคุ้มไหมอะ หรือไปยิงสิบเอ็ดคุ้มกว่า คิดหนักแล้วเนี่ยอ่ะโอเคไปยิงสิบเอ็ดแล้วกันนะเพราะว่า หรือจะเก็บไว้สิบสองก็ได้มั้ง เก็บไว้ก่อนดีกว่า คือมันมันเป็นอย่างนี้ หลุมเนี้ย ฝนตกก็จริงเอา กด control หลังแต่ กดลูกศรขึ้นเอาไปหมดแล้วสมองสมองสมอง จะกด spin หน้าแม่งไปกด control หลังแล้วกดลูกศรขึ้นเออเจริญพร ฝนตกก็จริงแต่ลมแรง มันก็นะ ไม่ได้มั่นใจว่าจะยิงลมแบบลมแบบนี้ลงไง เสียเวลาคิด เปลืองสมอง เอา on green ก็พอแล้ว เราต้องเน้น safe safe ไว้นะช่วงเนี้ยอย่าเสียเด็ดขาด แรกๆอุตส่าห์มาดีแล้ว ต่อไปหลุมเลยนะสิบเอ็ด แล้วก็หลุมแห่งนรกจะมาถึงแล้ว มันใกล้มาถึงแล้ว ปังนี่ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ยิงลงอีกสักสองหลุมนี้แตะหมื่นเลยนะ เดี๋ยวรอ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 ดูหลุมโฮปิดท้าย หลุมโฮปิดฉากปิดท้าย หลุมนี้น่าจะยิงเล่นได้นะ หรือไม่ ได้สิต้องได้สิ สักหน่อยนะ เฮ้ย ไม่จริงนะ <laughs> อย่าพึ่งสิ ถ้าเกิดผมผมเลื่อนไอ้แถบขาวมาขยับมาข้างขวาอีกหน่อยนี่เพราะว่าผมติดติดปังแม่นมากเลย กดโดนตรงนั้นตลอดเลย อืมเหมือนจะไม่มีลมตรงนะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้มากมายเพราะหลุมนี้ ลองดูเฉยๆ เอ้ยเหมือนจะมีลมตรงแล้วล่ะทั้งนั้นอะ ถ้าองศาแบบนี้มีมีแล้วล่ะ แปด ขยับมาปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่ข้างนี้สิอีกข้างหนึ่งข้างซ้ายข้างซ้าย ขยับผิดข้างแล้วไอ้น้อง ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ แล้วก็แล้วก็ได้ไหม ถ้าไม่ตรงก็ช่างหัวมันละ อีกหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคไป โอ้ กดอะไรเนี่ยมันแรงเกินไปแล้ว ห้าหนึ่ง สี่เจ็ด เออแถวๆนี้พอโอ้โหผมไปกดอะไรซะเยอะเลยวะนั่นน่ะ กดมาปุ๊บหกศูนย์ออกหลังป่าแน่นอนถ้าเกิดทะลึ่งตีไปนั่นน่ะ ปิง โอ้ย นึกว่าจะแป๊กซะอีกเนี่ย เอาเฮ้ยลงลงอีกแล้วเหรอ บังเอิญไง เรื่องบังเอิญไม่มีจริง ก็ประมาณเอานะ ผมมองมองดูแล้วมัน แบบคิดแบบ แวบเดียวอะแวบเดียวจริงๆ แวบแรกที่ผมเห็นองศามันเลื่อนไปทางนั้นอะ ผมเดาว่าแบบมันน่าจะหักล้างกับพื้นพอดีผมก็เลยขยับแม่งกลางหลุมเลย แม่งลงซะอย่างนั้นอะ เอาละครับพี่น้อง หลุมแห่งนาทีระทึก หวาดเสียวมากผมกลัวหลุมนี้มาก เพราะว่าถ้าพลาดนี้ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวเลยนะเพราะยาก็มีขวดเดียวด้วย เดี๋ยวลองเล็งดูก่อนเผื่อจะฟุกโฮเอ็นวันไปเลยเพราะว่าเท่าที่มองมองดูมันก็มีโอกาสตีถึงนะ มีโอกาสตีถึงอยู่มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้ เดาแล้วเอาวะ เอ้ย เสียวมากเลยหลุมนี้ เป็นหลุมที่ เป็นหลุมที่กลัวมากที่สุดในบรรดาสามหลุมที่เล็งไว้เลยเพราะว่า มันต้องตีสไปค์ไง เพราะถ้าสไปค์ปุ๊บ ถ้าเกิดมันไม่ติดขึ้นมามันมันเลี้ยวโค้งออกนอกเขตแดนแน่นอนอ่ะ โอ้ยผมรอดแล้วชีวิตที่ผมรอดแล้ว หลุมที่เหลือจะเป็นยังไงช่างหัวไปแล้ว สกอร์สวยงามอยู่แล้วไม่ต้องกลัว สิบสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกลบยี่สิบแปดโอเคสกอร์สวยเลย โอ้ยแต่เหนื่อยมากเหนื่อยชิบเป่งเลยวะ ผมไปลุ้นหลุมเมื่อกี้อยู่พอสมควรเลยเพราะว่า เพราะว่าแบบ ก่อนจะถึงหลุมนั้นอ่ะมันแป๊กติดกันทีๆไงเราก็ใจไม่ดีแล้วด้วย เพราะมันต้องตีสไปค์ไง โอ้นี่ยังดีนะยังโชคยังช่วยนะ เฮ้ย หลุมสามผมจะได้ ยิงไหมเนี่ย ถ้าผมตีธรรมดาผมจะตีถึงไหมอ่ะ โอ้ไม่น่าถึงอ่ะ ไม่น่าถึงแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ สิบสอง ปิ้ง แรงก็ เต็มแม็กเลยแล้วกันนะ มันอาจจะเกินไปหน่อยเพราะจริงๆมันต้องตีสักสองหกเก้าก็น่าจะถึง โอ้ครับ ครับท่าน อืมหวดปึ้ม อันนี้ไม่ลงแล้วฮะ special bonus ไม่ขึ้นน่าจะออกข้างขวามั้งผมเดา ตูม เอ้ย มันน่าจะเลี้ยวมาอีกหน่อยนะ อุตส่าห์แบบไล่กินช่วยแล้ว นั่นแหละอย่างอย่างที่ผมบอกก่อนผมตีอ่ะ สักสองหกเก้าหรือว่าสองสองเจ็ดศูนย์เป๊ะที่มันไม่แม็กอ่ะ แรงน่าจะพอดีโอเคเลยอ่ะ แต่สองสองหกเก้าน่าจะเบาไปหน่อยมั้งเพราะผมขยับน้อยไป โอ้ยชีวิต มันช่างแบบตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ ปิ้ง ปิ้งโอเคเรายังมีโอกาสเก็บเกตอยู่ หลุมสุดท้ายจะได้ยิงปิดฉากหรือไม่ หรือว่าเราต้องเจียมเจียมยอมทำใจตีธรรมดาเอา อ่าผมว่าผมไม่น่าแป๊กนะไม้สั้นขนาดนี้ แต่ก็ไม่แน่ ไม่อยากมั่นใจในตัวเองมากเกินไปไงเดี๋ยวมันหน้าแหกเอา เพราะ Remove ก็ Remove จริงๆแหวนเหวอเลยผมไม่ใส่สักอันเลยนะ เอาละครับพี่น้องเตรียมตัว โอเคเรียบร้อยได้เกรดละ โอ้เป็นเป็นแมตช์ที่เปลืองหลุดโลกมากๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆเลยเป็นแมตช์ที่เปลืองมากรอบนี้เพราะว่า เก้าหลุมแรกผมเล่นซะ เกือบหมดสต็อกเลยยาเนี่ย มันก็ดูมันสุ่มหลุมดิมันดันเอาหลุมแบบหน้ายิงมาเรียงๆกันทีๆเลยอะ และไอเราก็ตีติดปังไม่ได้บ่อยมาก หลุมสาม โอ้โอเจอไม่คาดฝัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นเฮ้ยพี่น้อง เก้าเจ็ด เก้าสอง สองร้อย นี่แหละแรงสองร้อย แรงสองร้อย อืม หนึ่งสองสาม โอ้เฮ้ยมัน ตรงมากวะนั่นอะ ตรงมาวะ หวดปึ้มเรียบร้อยปิดฉากสวยงาม บีมเลยด้วยลงตุ้ม โอ้แม่เจ้าล่อสตังเป็นมือเลยเหรอเนี่ย ลบยี่สิบเก้า ตังหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง โอ้ จบแล้วเรียบร้อยครับรอบนี้ เหลือเชื่อ มันเหลือเชื่อตั้งแต่หลุมแรกๆแล้วอะ แล้วก็หลุมห้าอีกโคตรฟุกเลยหลุมห้าเนี่ยบอกจริงๆตีธรรมดาปกติไม่ค่อยจะลงเลยนะ เนี่ยช่วงนี้ลงเยอะมาก บวกกับบางหลุมลมง่ายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับโอ้แต่เล่นเล่นรอบนี้เหนื่อยจริงๆเพราะว่าแบบ ยาผมหมดไม่เหลือเลยอ่ะ เป็นอะไรที่แบบมันน่ากลัวมากๆตั้งแต่เก้าหลุมแรกก็เพราะแบบ ผมก็กังวลไงเพราะผมไม่รู้จะเอาอะไรไปเล่นในเก้าหลุมหลังเลยไง แต่ก็ยังดีนะที่แบบยังพอเอาตัวรอดกลับมาได้ นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอใส่อะไรคืนให้เรียบร้อยก่อนเหลือเหลือใส่ชุดอย่างเดียวนะครับโอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับสนาม Eastern Valley ตัวละครฮานะคลาสสิกเดี๋ยวไว้ต่อกันในคราวหน้ากับสนามลอสซีเวย์นะครับผมก็ไม่รู้จะมีอะไรมาคั่นกลางหรือเปล่าเพราะว่าเปิดเหรียญ น่าจะยังนะเพราะว่า ครั้งต่อไปเปิดหนึ่งร้อยเหรียญตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอัปเดตกันนิดนึงก็ต้องรอกันต่อไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความว่างในในการเล่นของผมนะครับผมโอเค ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าก็น่าจะเป็นคลิปเล่นนั่นแหละเดี๋ยวจะเล่นตัวละครไหนก็เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นเจเซซิเลียหรือเปล่านะผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวกลับไปดูที่ส่งมาไว้นะครับผมโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย